น้องมาน้องมามันเชื่อฟังอู๋มากเลยนะทุกคนน้องมาเร็วโน่ น้องมาเร็ว เขินละ ทำเงี้ยเขินละ น้องมาเร็ว โน่ โน่ มาเร็ว มาเร็ว โน่ โน่โน่ไม่มา โน่ไม่มาจบละจบละชีวิตจบละ เอฟเฟกต์นี้มันดีจริงๆนะ ขออนุญาต save เอฟเฟกต์ก่อน เอ้าเอฟเฟกต์หลุด เว้ย แป๊บนึง เอฟเฟกต์หลุดทุกคน ว้า เอฟเฟกต์หายไปแล้ว มาทำอะไร
ฮะ
มาทำอะไร
โอ้ยมาอาบน้ำ
ไปแล้ว
ไลฟ์อยู่เหรออุ้ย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 
อุ้ยนี่อุ้ย น้องแค่วิ่งมาเฉย
ไอโน่
เนี่ยดูดิไม่ได้รักโน่จริงมันบอกไอโน่ไอโน่
เอาไว้
ไปแล้วจะไปอาบน้ำ
ไปแล้วเหรอ
เสร็จแล้วอันเนี้ย
ทุกคนสวัสดีครับ
ทุกคนนี่ครับเดี๋ยวเอารถจะไปอาบน้ำละอาบน้ำแต่ว่าไม่ได้อาบน้ำตัวเองอาบน้ำให้ผม
สวัสดีครับ เฮ้ย
ไปไหนเนี่ย
ไม่มีมือไม่มีเท้าแล้วใช่ไหม
ไม่มีชีวิตไม่มีมือไม่มีเท้าแหมจะรู้ว่าจะพูดอะไร <laughs> รู้ว่าเบรกไว้อยู่ พี่หล่อจริงๆนะพี่ทำผมทรงนี้แล้วพี่หล่อจริงๆเอาจริงป่ะ ชมดีเร็วๆเอาดีๆแบบชม
โอ้ยหล่อมากเลย นี่พี่ย้อนยุคไปยุคไหนเนี่ย
พูด เอ็งเอาไงค่าพูด
โอ้ย
ชมกู
ข้ารักเองเองรักข้า
หลก ไม่ใช่ไม่ได้บอกให้ชม
เออ
ชมที่หล่อเนี่ยไอเนี้ยหล่อปะ
หล่อไอ้นี่ใครวะไอ้นี่ใคร
เนี่ยอะ ปิดฟิลเตอร์ยังหล่อเลย
ไหนโอ้ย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 ตกใจอยู่นะ
อุ้ย <laughs> ไม่แสงแสง
ตกใจอยู่นะ
ฟิลเตอร์กัน
ตกใจอยู่นะ
ไม่ปิดละ หล่อไหม
เออมันเลิศว่ะ ไปแล้ว
น่าใสนะ
โอ้ยไปแล้ว
ไม่ไป
เฮ้ย
ไปซะไป
เฮ้ย
บ๊ายบายเดี๋ยวไปใส่
อะไรเนี่ย
บ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายครับ